ไม่จริงไม่จริงก็ไม่รู้
มากกินได้
ไม่เป็นไรครับ
อร่อยมากเลย
อร่อยไหม
Yeah, boy.
พี่วิกินแล้วเหรอครับ เผ็ดไหมครับ
หวานมากเลยครับผมไม่เผ็ดครับ
หวานมากเลยครับ หวานมากทางเลือกเลย
เดี๋ยววันนี้เราจะมาจากสีหน้าครับเราจะไปชิมหมูกระเบื้องนะครับ เฮ้ยหมูกระจกนะครับ
ไปใครสมมุติ
เยอะมากแค่ทีหลังว่ากูอ่ะ อ๋อเดี๋ยวแบบว่าแต่งอะนะ
ของช่องชิมเลยนะครับ เป็นไหม เจ้ายังไงบ้างครับพี่มิน เป็นไหม เจ้ายังไงบ้างครับพี่มิน
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ปากแดงเลยนะครับผม
ตอนแรกไม่รู้สึกอะไรแล้ว ใบตายใบตายแล้ว
อร่อยไหมครับ หวานมากครับ
หวานมาก
เป็นไงบ้างครับพี่มินอร่อยไหมครับ ไอ้ชิมสัก2-3 ชิ้นหน่อยครับ
เอาจริงเหรอ
นู่นนะครับไปกินน้ำแล้วครับไปหาน้ำกินแล้วนะครับสองคนนู้น
นี่นะครับรสหวานไม่เผ็ด
หวานไหม
เอาเอ็นวีดีกับปืนเลยเดี๋ยว
รสชาติยังไงครับ
ได้เหรอ มันก็เหมือนแค่หมูทั่วไปแต่มันก็มีเผ็ดๆหวาน
กล้องไม่โฟกัสเลยว่ะ
พี่เดี๋ยวผมจะมาเอาเอวีดีกับปืนไล่ดีกว่าเอาเอวีดีอย่างเดียวเอวีดีอย่างเดียว เอวีดีอยู่เลยว่ะ
Very good นะครับทุกคน
เอาละครับเราจะพานำน้ำพริกหมูกระจกไปให้เพื่อนๆกินนะครับไปเริ่มที่กสิกรก่อนเลยครับ
เฮ้ย
กสิเดช
ถูกแล้ว
ตอนนี้เราอยู่หน้ากสิกรแล้วนะครับ
เฮ้ย
กสิกรครับช่วยชิมให้หน่อยแล้วบอกรีวิวหน่อย
อร่อยไหมครับ
ยังไม่ทันได้กินครับใจเย็น หมูกระจกครับหมูกระจกไม่ได้ไก่ว่างแล้ว หวานแล้วครับ
มาแล้ว
อีกสักกินได้อีกสักกิน มันต้องอย่างนี้ ดื่มด่ำไปกับรสชาติของมัน
ธรรมดาใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
เอากล้องตัดครับกล้องตัด
เยี่ยมไหมไปเดียววะ ตัดภาพไปดูที่เอกราช
นี่นะครับคนที่บอกว่าหวานอยู่นี่นะครับคนที่บอกว่าหวาน
ไปกินน้ำมาที่เรียบร้อยแล้วเลย ไปกินน้ำเรียบตัดภาพไปดูที่เอกราชเมืองยางกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าเอกราชกับสรศักดิ์ที่เรียบร้อยแล้วมาช่วยชิมหน่อย
นี่อะไรอ่ะ
นี่นะครับ ช่วยรีวิวให้หน่อย
นี่นะครับคนดังนะครับไม่ต้องบอกชื่อช่องนะครับตัดออก
ทำไมดังอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ก็ดังอยู่แล้วครับรู้ไหมกินได้ไหมทุกคน8 sub 10 sub แล้วครับตอนนี้ขึ้นแล้ว10 sub
เย้ เป็นยังไงครับพี่เคน
ก็โอเคนะ
เดี๋ยว
ลองชิมรสนี้ดูนะครับ
ตัดออกเอาเราชิมรสนี้เพื่อรสนี้จะไม่ถูกใจทุกคนนะครับรสนี้อ่ะ
ไอ้เหี้ยแสบคอเลย
หวานไหมครับหวานไหมครับ
หวานหน้าแม่
โอ้ซิมกินใหญ่แล้วเอาบอกไม่ได้ครับ
อย่าซื้อนะผมไม่แนะนำนะผมกินน้ำครับ
เขาไม่ได้จ่ายนะครับเขาไม่ได้จ่าย
น้ำ
เขาไม่ได้จ่าย
เราอยากซื้อกินนะต้องแดกฟรี
ช่วงแดกฟรี
หมดแล้วมั้ง
อร่อยไหมครับพี่ซิม อร่อยครับ ชอบสีอะไรนะ
เหลือง
เหลือง
จะประจานทุกรสเลย
นักวิจารณ์อาหารชื่อดังนะครับ
อร่อยไหมครับ
เป็นไงครับ
ว่าอันนี้ยังอร่อยกว่า
โอ้โห อันนี้ยังอร่อยกว่า
อันนี้คิดว่าไม่อร่อยที่สุดมักอร่อยที่สุด อะไรวะ
เอา
นั่นไหนขอชิมไหมครับ
ติดใจอร่อย
ว่าหมดถุง ไม่หยุดเลยนะ
นี่ครับเปิดหน้าแล้วนะครับเปิดหน้าแล้ว
เย็นน้ำผมอร่อยนะครับ
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยโอ้ย
Alright, alright, alright.
หกหมดครับหกหมดหมดครับไอ้เฮียนี่
เดี๋ยวเอาอาทิตย์หล่นนะครับไปให้ปฏินภัทรกินกัน
ไปดูกันเลยครับทุกคน
ครับเมื่อกี้สีแดงหล่นนะครับเดี๋ยวเราสีแดงหล่นนะครับเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเอาอาทิตย์หล่นนะครับไปให้ปฏินภัทรกิน ไปดูกันเลยครับทุกคน
เอาละครับเลือกมันเหมือนกันหรือเปล่ามันไม่เหมือนมันต่างกันนะมันต่าง
เป็นคนละรสชาติกันนะครับปฏินภัทร
อันนี้มันก็หวาน
ทุกคนช่วยส่งกำลังใจให้เขาหน่อยนะครับเดี๋ยวเขาจะไปแข่งว่ายน้ำนะครับทุกคน
โอ้ยสัตว์
เจ็ดรู้
ไม่หมดเลยอ่ะ
อันนี้หล่นอันนี้หล่น
โอ้
น้ำพริกปลาทูนะครับจังหวะนี้ครับ
น้ำพริกปลาทู
พี่ตูนจะสวบแล้วนะครับ ลูกผมเลยครับ
เปิดกินได้เปิดไม่ได้ครับ
อร่อยไหมครับ
ทำไมต้องดัดเสียงด้วยครับ
เอาสักอันสักอัน
สีเหลืองก็เริ่มแบบเริ่มทำงานแล้ว
น้ำตาเริ่มมาครับทุกคน
บอกความรู้สึกที่ได้กินนะครับผม อันนี้เลยหนูจริงหรอครับคนสุดท้ายในการกินหมูกระจกนะครับพี่บุ๋มเรากินได้ด้วยครับ หยิบสีเหลืองกินไปแล้วครับ
เฮ้ยกินไม่ได้
ครับ
นี่นะคนที่จ่ายของจริงนะครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
จิลลี่แบร์ อร่อยมากๆเลยครับ ไปซื้อกันเยอะๆนะครับขายถูกๆมาก5 บาทเอง
รสชาติมันก็เหมือนแคบหมูนะ
แค่หมู อ่ะสีแดงนะสีแดง
เป็นไหมครับ
หักไหมครับ หักไหมครับ
หักไหมครับ
คุณครับเมื่อกี้
หมูแล้วครับที่หัก
ผมจะบอกเอกราชนะครับกินอันนี้แล้วก็ทำอันนี้
ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลา
ใครที่สนใจต้องการซื้อสินค้านะครับเดี๋ยวทางเราจะฝากไว้ใต้ลิงก์นะครับผม สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยนะครับผม
สาวๆเดินผ่านมาแล้วพูดว่า
คามิเดบลูชคามิเดบลัชคามิเดบลูช แค่นี้ครับ
สาวเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าชิบเฮ
ขเมตำปรุชขเมตำปรัชขเมตำปรุชคือสมุยขจิ